ไอ้เหี้ยเติมร้อยบาทอะไรเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรได้มาพวงมาลัย พวงมาลัยเดี๋ยวแล้วแล้วกูขับด้วยอะไรอ่ะถ้างั้น
<laughs>
แบบเลทเก้าเออ เฮ้ยมึงบอกว่ารถกูไม่ไอ้เหี้ยมันบอกว่ารถกูมาแล้วนี่อะไรค่าความนิยมมึงอะต่ำไอ้เหี้ยไอ้กระจอกมึงมาครัวแล้วว่าสัตว์เลยมึงต่อยเลยไอ้เหี้ยรถกูมีไอ้ขาไอ้เหี้ยรถกูตัวใหญ่วะเอ้ยรถกูเล็กกว่าตัวกูด้วยไอ้เหี้ยกูนั่งได้ไงวะก็ไม่รู้ไอ้หนูไม่รู้ซะแล้วว่ารถกูติดไอ้สัญลักษณ์เอาไอ้เนี่ยดีเซปติคอนอยู่หลังรถอะมันแปลงร่างแล้ว
ทำไม อืม
<laughs> ลอยลอย
<laughs>
อืมรู้แล้วกูจะพามึงไปไหน ไปเลยเอาเหี้ย
เนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูกูดูแมปอยู่นะไอ้เหี้ยกูเห็นนะ
จากที่กูไปอะไรเขาเรียกอะไรไปสมรภูมิรบบ่อยเนี่ยเขาเรียกอะไรไปไปพลรถถังอยู่บ่อยๆ
<laughs> แล้วเนี่ยมาเป็นพล Taxi แล้วเหรอ
กูขับ Taxi เหี้ยจบจากสงครามไง
มันบอกว่ารถกูกากเกินไปเดี๋ยวกู <laughs> ลง
Are you challenge me?